I'm the baddest.
สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้มาอยู่กับผม Frank PE กันอีกเช่นเคยนะฮะ เอานี้นะครับ <coughs> เราก็จะมาสอนเกมนี้นะครับ ก็สอนเกมอีกเช่นเคยนะครับ กับเกมนี้นะครับ เกม gangstar new orlean นะครับ ตอนนี้นี่ไหมตอนนี้เห็นไหม อุปกรณ์ของคุณไม่รองรับในการใช้งานกับรุ่นนี้นะครับ ผมได้ไปหาใหม่มาแล้วนะฮะ กับเกม gangstar new orlean นะ ผมได้ไปหาไฟล์ใหม่มานะฮะ ก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนดาวน์โหลดสำหรับเครื่องที่เป็นเหมือนผมนะครับ เครื่องที่ไม่สามารถเล่นได้นะฮะ อุปกรณ์คุณไม่รองรับเออ่ากับการใช้งานกับรุ่นนี้นะครับนะฮะ นะไปสอนโหลดกันเลยนะฮะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับคุณต้องมีแอปนี้นะครับ แอปแตกไฟล์ตัวนี้นะฮะ <coughs> กดไปครับกดไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไปหาไฟล์ที่คุณดาวน์โหลดมานะครับ ผมจะให้เป็น apk กับ obb นะฮะทั้งสองตัวเลยนะฮะ ใครเล่นแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ ตัวนี้คือตัวตัวนี้แตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ การแตกไฟล์ก็คือแบบว่ากดตัวนี้เข้าไปปุ๊บนะฮะ แล้วกด extract here ตรงนี้นะฮะก็กดเข้าไปหนึ่งทีคุณก็จะได้ไฟล์ตรงนี้มานะฮะ อ่ะ มาเรามาย้ายเลยนะฮะ ก็กดคลิกแช่ไว้นะฮะ <coughs> แช่ไว้ตรงนี้นะครับ ในแอปนี้นะฮะ กดแช่ไว้ปุ๊บ คุณก็กดตัดเลยนะครับ หรือว่าจะกดกด copy ก็ได้นะ แล้วแต่คนนะ แต่ว่าผมก็จะกดตัดนะฮะ กดแล้วก็มากดตรงนี้ฮะ ตรงตรงนี้เนี่ย ตรงเกม จี ที เนี่ยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้แหละ เออ แหละ มาตรงได้ อันนี้ มาตรงไอ้เขียวๆนี่นะฮะ <coughs> แล้วก็มาตรง Android นะฮะ obb นะครับ แล้วกดตัวเขียวตรงนี้ไปนะฮะ ตรงนี้นะครับ กดวางเลยนะฮะ แต่ว่าผมวางไว้แล้วนะฮะ ก็นั่นแหละนะฮะ แล้วเมื่อวางเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปติดตั้งตัวนี้นะ ตัว apk มันนะฮะ กดไปหนึ่งที แล้วกด Open นะฮะ เอ่อ นี่ไง ผมแต่ผมได้ติดตั้งไว้แล้วนะฮะ ไปดูเลยนะฮะ เกม gangstar new orlean นะฮะ อันนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นของเวอร์ชันจีนใช่ไหม น่าใช่นะฮะ น่าเข้ามาเข้ามาขึ้นอย่างนี้นะครับ โอกดตกลงไปนะครับ แล้วก็ออกหนึ่งทีนะฮะ แล้วก็ล้างนี่ทิ้งซะ ลบนี่ทิ้งไป ล้างแคทใช่ปะเออ ประมาณนั้นนะ และถ้าเราทำการปิดอินเทอร์เน็ตนะฮะ ปิดไปนะฮะ แล้วกดเข้าไปใหม่นะครับ <coughs> อ่าฮะ ให้มันขึ้นหน้านี้มานะฮะ แล้วก็ไปเปิดอินเทอร์เน็ตมาใหม่นะฮะ เปิดขึ้นมา กดลองอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ มันก็จะเล่นได้เลยนะฮะ นั่นแหละประมาณนั้นนะฮะ มาให้เราทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งย้ำเลยนะครับว่าทุกครั้งนะฮะ <coughs> กับการทำแบบนั้นไปนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเราสักครู่หนึ่งนะฮะ อันนี้กำลังเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์อยู่นะฮะ เกมนี้ก็เป็นเกมออนไลน์นะอ่าสำหรับคนที่เล่นไม่ได้รับรองว่าเล่นได้แน่นอนนะครับ คิดว่านะฮะ รอโหลดไปฮะ อ่ะนะฮะเข้ามากันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำภารกิจไว้อยู่นะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ <coughs> มา อ่า อันนี้ เปิดโหลนะฮะ ดำเนินต่อไป นี่นะครับ เล่นได้แน่นอนนะฮะ ผมขอ ข้ามไปแล้วกันนะฮะ อาจจะมีแหลกมีกระตุกหน่อยขออภัยนะฮะ นะครับ กดข้ามไป นี่เห็นไหม เล่นได้เล่นได้อาจจะกระดวงอาจจะกระตุกหน่อยนะฮะ คือเครื่องผมไม่แรงนะฮะต้องขออภัยด้วยนะฮะ นี่นะครับรับรองว่าเล่นได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้เห็นไหมขยับขยื่นได้นะฮะ นี่เห็นไหมเห็นไหมยิงก็ได้ ยิงสิ เออ นี่เห็นไหมประมาณนี้นะครับ เอาละคลิปนี้นะครับ อ่า ก็น่าจะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้อง อ่า นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ อ่า ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม คลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ